สิ่งที่สร้างคุณค่าและเพิ่มมูลค่ามีอยู่สามสิ่งนี้นะคะ สามสิ่งที่ให้ฟรีๆและได้ฟรีๆแบบมีคุณค่า อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ให้ครูทองม้วนด้วยนะคะ แน่นอนถ้าคุณให้อะไรคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เชื่อเลยว่าจะมีคนรักคุณมากขึ้น นั่นคือรอยยิ้มค่ะ มันเป็นของที่คุณให้ฟรีๆได้นะคะ ข้อที่สองเมื่อคุณให้ฟรีๆได้แล้วนั่นก็คือ การสำนึกรู้ขอบคุณนะคะ เวลาที่คุณขอบคุณตัวเอง และขอบคุณคนอื่น คุณจะรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาทันที และข้อที่สามข้อสุดท้าย และข้อที่สามที่ให้ไปแล้วนั่นก็คือ ความรู้ค่ะ เป็นอะไรที่ส่งต่ออย่างมีคุณค่า จงทำตัวเองให้มีคุณค่า อย่างทรงพลังนะคะ